ชุดนี้นะคะ ดาเช่ามานะคะ หนึ่งล้านกับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างเริ่มจากองค์แรกนะคะ พระสังกัจจายนะคะ เนื้อเกสร โอ้องค์นี้ดาบอกเลยสวยเดิมมาก มาพร้อมเลี่ยมทองนะคะ รายการต่อไปนะคะ สามเหลี่ยมนะคะ ขาโต๊ะปีหนึ่งแปดมีตะกรุดนะคะ เนื้อใบลาน ตามมาด้วยเหรียญพยศเนื้อเงินนี้ไฮไลท์เลยนะคะ สวยมาก แชมป์เลยอะ่ะ จมูกโด่งโค้ดจะเป็นต่อเต่าตัวใหญ่นะคะ และผิวจะต้องปะหลอดแบบนี้เลยก็คือเดิมๆเลยนะคะ โอ้เหรียญนี้สวยมากค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นยันดวงเล็ก เนื้อผงธูป องค์นี้ก็ได้เดิมๆไม่ลานเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ดาได้เช่ามานะคะ สดๆร้อนๆเลย ตีราคาให้พี่เขาเป็นองค์องค์ลิสต์รายชื่อให้ องค์นี้จะเป็นปกมะขามนะคะ เนื้อนวะพร้อมตลับ หลังยันนะนะคะ ต่อมาจะเป็นปิดตามหาเสน่ห์องค์นี้นะคะ เอฟ ซี จะเป็นเนื้อยุคต้น หาสวยยากมาก องค์นี้จัดว่าสวยเลยค่ะ อ่า ตามมาด้วยนะคะ ปิดตานะคะ หลังเต่า จำนวนการสร้าง เก้าร้อย องค์ เดิมๆค่ะ โอ้ แล้วองค์นี้ดาบอกเลยสวยมาก เอฟ ซี ดูเลยนะคะ แบบนี้ถือว่าสวย จัมโบ้สองนะคะ เนื้อใบลานหนามาก และด้านหลังมีความคมชัด เห็นไหมคะ สวยจริงๆ พระชุดนี้ดาบอกเลยนะคะ พระบ้าน พระบ้านเลย นี่ปิดตานัทนะนะคะ เนื้อใบลาน มาจัดแสดงให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ ว่าชุดนี้ที่ดาเพิ่งได้เช่ามา และต่อมาจะมีเหรียญหนึ่งแปดนะคะ สององค์ เนื้อทองแดง รูปไข่ อ่า และต่อมาก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดนะคะ มีสามองค์ เนื้อทองแดง ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีเหรียญรุ่นสอง บล็อกวงเดือนนะคะ บล็อกวงเดือนดูตรงนี้จะมีวงเดือนนะคะ ต่อไปจะเป็นเหรียญพยศเล็กค่ะ เนื้อนวะเหรียญนี้แชมป์เหมือนกัน นวะของรุ่นนี้นะคะ ตามร่องเท่านั้นนะคะ ที่จะขึ้นเป็นประกายนวะและโค้ดนะคะ จะเป็นต่อเต่าตัวใหญ่ นะคะ รายการต่อไปนะคะหนึ่งแปดนวะนะคะรูปไข่และเสมา สวยเดิมทั้งคู่ค่ะพระบ้าน และจะมีไฮไลท์อีกหนึ่งองค์นั่นก็คือพระปิดตาเงินล้านค่ะ เนื้อเอ่อเนื้อเกสร ค่าแป้งเดิมๆเลยนะคะองค์นี้ แล้วก็จะมีตุ๊กตาเล็กค่ะสองรายการค่าแป้งเดิมๆเช่นกัน ชุดนี้ดาชอบมากนะคะเพราะดาชอบซื้อทีนึงเยอะๆ ต่อไปจะเป็นกระหนกข้างเนื้อใบลาน ตีราคาให้ขึ้นอยู่กับสภาพนะคะ องค์นี้ปิดตานัทนะจะเป็นเนื้อออกโซนเทาใบลานเหมือนกันค่ะมีเกษาหลายเส้น แล้วก็จะมีพระผงกรรมฐาน พี่ๆท่านใดนะคะดูรุ่นที่ดานำเสนอเนี่ยแล้วไปเปิดหิ้งพระไปเปิดเซฟนะคะเจอนะแบบนี้เล่นหาแท้สากลนะคะเปลี่ยนเป็นเงินสดกระดาได้เลยค่ะ สมเด็จเยือนอินเดีย ดูคร่าวๆดูรุ่นไว้นะคะถ้ามีแบบนี้หน้าตาแบบเดียวกันเลยส่งมาดูได้ค่ะดาดูให้นะคะอันนี้จะเป็นคะแนนพิมพ์ลึกเนื้อใบลานนะคะ ตามมาด้วยรูปเหมือนนะคะใบโพหลังยันนะ ปีสองสามค่ะ และอีกสองรายการจะเป็นพระผงของขวัญนะคะมีตะกรุดกับไม่มีตะกรุด องค์นี้ไม่มีนะคะมีตะกรุดส่วนใหญ่แล้วจะเนื้อจะเป็นออกโซนเทาเขียว นี่นะคะก็คือจะเป็นชุดที่ดาได้เช่าวันนี้ ดาบอกเลยว่าเดิมมาก เหมือนเดิมค่ะ ส่งรูปมาชมนะคะทาง Line แอท ดี เอ็ม ดี เอ็ม ได้เลยค่ะ